Fishcl สาวสุดเบียวที่ในคลิปนี้เราจะเรียกว่า amy จังเพราะออกเสียงง่ายกว่า ถ้าเรียกว่าน้องปาหน้าโคโคมิจะลอยมาแทนนะครับ อย่างที่รู้กันว่า amy เป็นตัวละครยุคเก่า แต่ก็อยู่ในกลุ่มที่เป็นตัวละครโกง ซึ่งความโกงที่ว่านั่นก็คือเรื่อง Snapshot เพราะงั้นเราจะมาทำความเข้าใจคำคำนี้กันก่อน Snapshot คือการบันทึกค่าพลังโจมตีและค่าโบนัสธาตุณเวลาตอนที่ใช้พรสวรรค์ และค่าที่บันทึกไว้จะไม่เปลี่ยนแปลงเพื่อให้เห็นภาพชัดยิ่งขึ้น ผมจะให้เอียนซานมาเป็นผู้ทดสอบในครั้งนี้นะครับ ผมจะให้เอียนซานกด buff ให้นะครับ ซึ่ง buff ของเอียนซานเนี่ยก็คือจะลดลงไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าไม่วิ่งนะครับ จะสังเกตตัวเลขนะครับ จะเป็นเลขเดียวกันตลอดเลยนะอ่า อันนี้คือติดคีนะครับ ถ้าไม่ติดคีจะอยู่ที่ สี่หนึ่ง นะครับ คราวนี้มาดูทางฝั่งของตัวละครที่ไม่มีการ snapshot กันนะครับ จะสังเกตว่า damage นะครับ จะลดลงไปเรื่อยๆนะครับ ตอนแรก หกแปด ตอนนี้ หกห้า แล้ว ลดลงไปเหลือ หกสอง แล้วนะครับ ตอนนี้เหลือ ห้าแปด แล้ว นี่คือตัวละครทั่วไปที่ไม่มีการ snapshot นะครับ เพราะงั้นตัวละครที่เป็น snapshot แบบนี้นะครับ ควรได้รับ buff โบนัสธาตุหรือพลังโจมตีมาก่อนนะครับ ไม่งั้น damage จะเบาแบบนี้ คราวนี้ผม reset โอสใหม่โดยใช้ท่าไม้ตายนะครับ damage จะขึ้นมาถึง หมื่น แล้ว และต่อไปอีกแม้ว่าวงเบนเน็ตจะหายไปแล้วโอสก็ยังโจมตีได้ หมื่น อยู่ ส่วนค่าอื่นๆที่ไม่ใช่พลังโจมตีและโบนัสธาตุยังคำนวณตามเวลาจริงนะครับ อย่างเซต Golden Tube อันนี้ก็คำนวณตามปกตินะครับ และอัตราคีความแรงคีก็เช่นกันนะครับ เพราะงั้นเราไม่สามารถให้ซาระ ซี หก มาเพิ่มความแรงคีไปได้ตลอดนะ ก่อนไปหัวข้อถัดไปขอพูดถึงเรื่องของโอโรลอนก่อนเพราะเป็นตัวที่คล้ายกันมากนะครับ damage สดๆฟ้าผ่าของโอโรลอนจะแรงกว่าของ amy และโดนได้หลายตัวกว่า เพราะฉะนั้นก็เลือกใช้ตามสถานการณ์นะ และแน่นอนว่าออฟหลัก อาติแฟก ต้องเป็นพลังโจมตีและโบนัสความเสียหายไฟฟ้า ส่วนมงกุฎจะเป็นอัตราคีหรือความแรงคีนะครับ จริงๆแล้วชำนาญก็เคยมีเป็น Snapshot นะ แต่ว่าถูกเอาออกในเวอร์ชัน หนึ่งจุดสี่ ไปแล้วนะครับ เป็นที่น่าเสียดายเป็นอย่างมาก ธนูนะครับที่ดีที่สุดก็คือธนูของชายพลสตาร์และธนูของเย่หลาน อีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็นธนูเขียวนะครับ ในฝั่งสี่ดาวที่ผมแนะนำจะเป็น Royal นะครับ แต่ถ้าไม่อยากเสียเหรียญก็ใช้ Stingless ไปนั่นแหละนะครับ ต่างกันไม่มาก เดี๋ยวผมคำนวณให้ในท้ายคลิปนั่นแหละนะครับ และข้อมูลเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยนะครับ การกดใช้ skill ธาตุเพื่อย้ายตำแหน่งนกนะครับ จะเป็นการ reset snapshot นะครับ ตอนแรกได้ สิบแปด กับ หกสิบสอง ย้ายที่มาเหลือ ห้าสิบห้า กับ สิบหก นะครับ และ trick เล็กๆน้อยๆนะครับ เผื่อใครจะเอา Amy จังมายืนสนามนะครับ ก็คือให้โจมตีปกติ สาม ครั้งแล้วชาร์จโจมตีนะครับ สังเกตว่าการชาร์จโจมตีจะเร็วมากนะครับ อ่า เป็นการตัดแอนิเมชันนะครับ อ่า อันนี้มัวแต่พูดก็เลยลั่นไป ห้า นัดนะครับ สาม แล้วก็ชาร์จ หนึ่ง สอง สาม ชาร์จ อันนี้ถ้าใครเล่นบนคอมก็คือใช้เมาส์ตลอดนะครับ ไม่มีการกดปุ่ม R นะ ส่วนทีมก็แค่จัดให้เหมือนทีมกายภาพเฉยๆไม่มีอะไร ไหนๆก็พูดถึงเรื่องทีมแล้วจริงๆ Amy ก็ไปได้หลายทีมนั่นแหละ เพราะงั้นเราจะหยิบยกเฉพาะทีมที่ใช้กันบ่อยมากที่สุดมาพูดแล้วกันนะครับ เริ่มจากทีม Nation อันนี้เผื่อใครสงสัยว่าทำไมเรียกทีม Nation นะครับ ก็เพราะว่าเป็นทีมที่รวมตัวละครโหดและทุกคนสามารถเอื้อมถึงได้เพราะเป็นตัวละครสี่ดาวนะครับ ทุกคนทั้งชาติทั้งโลกก็เลยใช้กันก็เลยเรียกว่าทีมชาตินะครับ หรือ National นั่นแหละนะครับ อันนี้จะมี Snapshot อยู่ สอง คนก็คือเซียงหลิง แล้วก็ Amy นะครับ ส่วนซิงชิวเนี่ยไม่ Snapshot นะครับ เพราะงั้นคนที่ต้องออกมายืนสนามก็คือซิงชิวนะครับ แล้วให้เซียงหลิงกับ Amy ทำ damage นอกสนามไปนะครับ แต่เราสามารถเปลี่ยนซิงชิวเป็นตัวละครลมอย่างซูโคสได้นะครับ เพื่อเอาลดต้านทานนะครับอ่าประมาณนี้นะครับสำหรับทีม Nation แต่ว่าถ้าไม่เอาลดต้านทานจากซูโคสก็จะกลายเป็นอีกทีมหนึ่งครับ ก็คือทีม Overload ของชูรสนั่นเอง ในทีมนี้เราสามารถให้ชูรสหรือเบนเน็ตใส่ Tenacity ได้นะครับ เราไม่ต้องกังวลเรื่องระยะเวลาแค่ สาม วิตรงนี้นะ เพราะว่าทั้งเซียงหลิงและ Amy เป็น Snapshot แค่ใช้ skill ธาตุก่อนทั้งสองคนนั้น เรียกโอสหรือเซียงหลิงกดท่าไม่ตายก็พอนะครับ อ่าอันนี้เรื่องของ Tenacity นะครับ และเราสามารถเปลี่ยนเซียงหลิงเผื่อใครอยากได้สันพ้องไฟฟ้านะ เปลี่ยนเซียงหลิงเป็นแบบหนึ่งหาก่อนเอียนซานก็ได้นะครับ เราก็จะได้ buff มาให้ Amy เพิ่มนะครับ เป็น hyper carry คนเดียวไปเลย เรื่องที่สำคัญผมก็พูดไปครบและ ต่อจากนี้คือการอ่านพรสวรรค์และกลุ่มดาวให้ฟังนะครับ พรสวรรค์พื้นฐานไม่มีอะไรก็ตัวธนูปกติเลยนะครับ ส่วน skill ธาตุนะครับเป็นการเรียกนกม่วงที่ชื่อว่าโอสออกมานะครับ ซึ่งโอสจะมีระยะเวลาคงอยู่ที่ สิบ วินาทีปลดกลุ่มดาวจะเพิ่มอีก สอง วิเดี๋ยวค่อยพูดกันนะครับ เวลา cooldown เนี่ยนานมากๆนะครับ เราต้องใช้สลับกับท่าไม้ตายเดี๋ยวพูดอีกทีหนึ่งนะครับ มีใครจำได้ไหมครับว่าเราสามารถเล็งไม่ใช่ดิ ชาร์จกด skill ธาตุค้างนะครับ เพื่อเล็งตำแหน่งของโอสได้ด้วยนะครับ แบบนี้นะครับ และเราสามารถเปลี่ยนตำแหน่งของโอสได้ ด้วยการกด skill ธาตุอีกครั้งนะครับ ก็จะเป็นการเรียกโอสมาอยู่ใกล้ๆแบบนี้นะครับ ต่อมานะครับพรสวรรค์ในส่วนของท่าไม้ตายนะครับ อันนี้เขาบอกว่ากางปีกปกป้อง amy นะครับ แต่ว่าที่เห็นคือเหมือนแปลงร่างเป็นนกไปเลยมากกว่านะครับ แบบนี้นะครับอ่าอันนี้จะเป็นการรีเซ็ตระยะเวลาของโอสนะครับ ถ้าโอสอยู่บนสนามนะครับ ถ้าไม่มีโอสอยู่บนสนามก็เป็นการเรียกโอสออกมาเลยนะครับ พรสวรรค์ติดตัวต่อมาอันนี้ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ก็คือชาร์จโจมตี เล็งโจมตี ยิงไปที่โอส แล้วโอสจะทำให้เกิดสายฟ้าฟาดลงมานะครับ อันนี้ปกติไม่ค่อยได้ใช้หรอกนะครับ ที่สำคัญที่ได้ใช้จะเป็นตัวนี้นะครับ เมื่อเกิดปฏิกิริยาที่เกี่ยวข้องกับไฟฟ้า จะเกิดฟ้าผ่าลงมานะครับ ซึ่งเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีของ amy นะครับ อ่า และสุดท้ายนะครับก็คือเมื่อทำคำขอเมืองมอนสตัสนะครับ จะได้ระยะเวลาลดลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้เผื่อใครจำไม่ได้นะครับ ก็มาคุยกับแคทเธอรีนนะครับ แล้วก็เลือกเมืองมอนสตัสตรงนี้นี่แหละนะครับ แล้วก็เลือกระยะเวลาเท่าไหร่ก็ได้นะครับ มันจะลดลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็อย่าลืมกดส่งออกสำรวจด้วยนะ แต่อันนี้ผมส่งไปครบแล้วนะครับ ต่อมานะครับในเรื่องของกลุ่มดาวนะครับ กลุ่มดาวแรกนะครับ ช่วงที่โอสไม่อยู่ในการต่อสู้นะครับ ก็จะยังคอยเฝ้ามองผ่านดวงตาเรเวน โดยเมื่อ amy ทำการโจมตีปกติใส่ศัตรู โอสจะช่วยเสริมการโจมตีผ่านดวงตาเรเวน สร้างความเสียหาย ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีนะครับ ดวงตาเรเวนคืออะไรเดี๋ยวให้โอสออกไปก่อนนะครับ ก็คือเดี๋ยวทำไมไม่ขึ้นเดี๋ยวขอเปลี่ยนที่แป๊บนะครับ โอเค เปลี่ยนที่มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ต้องโจมตีโดนศัตรูก่อนด้วย ค่อยเกิดดวงตาเรเวนนะครับ เป็นกลมๆม่วงๆแบบนี้ อันนี้ใช้ได้เฉพาะ amy คนเดียวนะครับ ตัวละครอื่นๆจะอยู่ที่กลุ่มดาวหก เดี๋ยวค่อยพูดกันนะครับ กลุ่มดาวที่สอง เมื่อใช้สกิลธาตุจะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมอีก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี และทำให้พื้นที่ผลกระทบเพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้แค่ตอนเรียกโอสออกมานะครับ เพิ่มความเสียหายแค่ตอนเรียกโอสออกมา ไม่ใช่ตอนที่โอสโจมตี หรือตอนที่เกิดฟ้าผ่าจากปฏิกิริยาธาตุนะครับ คนละอันกันนะ และต่อมานะครับก็คือเพิ่มเลเวลสกิลธาตุขึ้น สาม ระดับ กลุ่มดาวที่สี่นะครับ เมื่อใช้ท่าไม้ตายจะสร้างความเสียหายไฟฟ้าแก่ศัตรูโดยรอบเป็น สองร้อยยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี และ amy จะได้รับการฟื้นฟูพลังชีวิต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเอฟเฟกต์ของท่าไม้ตายจบลงนะครับ กลุ่มดาวที่ห้า เพิ่มเลเวลของท่าไม้ตายขึ้น สาม ระดับ กลุ่มดาวที่หก เพิ่มระยะเวลาคงอยู่ของโอ๊ตขึ้น สอง วินาที และโอสจะทำการโจมตีร่วมกันกับตัวละครของตัวเองที่ต่อสู้อยู่ในขณะนั้น และสร้างความเสียหายไฟฟ้าเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีของ amy นะครับ เรามาดูกันนะครับ ก็คือจะโจมตีพร้อมๆกับตัวละครที่อยู่บน field เลยใช่ไหมนี่นะครับ ก็คือยิงปิ้วๆเลยนะครับ ยิ่งโจมตีเร็วโอสก็ยิ่งเร็วนะครับ โอสก็จะยิงทั้ง damage ตามเวลาเดิมและตามที่เราโจมตีนะครับ คราวนี้เรามาดูเรื่องอาวุธกันบ้าง อาติแฟก ก็ใส่เซตนี้แหละถูกแล้วนะครับ ผมจะให้ Fischl เป็น Hyper Carry นะครับ เปรียบเทียบในทีม Hyper Carry นะครับ เริ่มที่ธนู Royal นะครับสาม stack นะครับอ่า สาม stack จะได้มาที่ สองสี่เจ็ดเก้าแปด นะครับ ความเสียหายการโจมตีของ โอส อ่า Off อาติแฟก ก็ใส่เป็นตามนี้นั่นแหละนะครับ คราวนี้มาดูที่สอง stack กันบ้าง เผื่อใครจะเอาไปหารเป็นค่ากลางนะครับ จะอยู่ที่ สองสามหนึ่งหนึ่งแปด นะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณค่ากลางนะ สองสามห้าสองสามหก ประมาณนี้นะครับ สำหรับค่ากลาง อันนี้เป็นธนูขัดหนึ่งนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของอันอื่นกันบ้างนะครับ เผื่ออยากรู้นะครับ ลองเปลี่ยนเป็นอัตราคีดิ จะได้ สองสี่สาม นะครับ น้อยกว่า สองสี่เจ็ดแปด อยู่นะครับ อ่า ใช่ไหม สองสี่เจ็ดแปด หรือเปล่า จำเลขไปๆไม่ได้นะครับ พลังโจมตีก็เหมือนกันนะครับ ลดลงไปอีกนะครับ เพราะงั้น เอาเป็นความแรงคีนะครับสำหรับธนูรอยัล คราวนี้เรามาดูธนูที่นิยมใช้กันบ้างนะครับ อย่าง Stingless นะครับ ขอให้เป็นขัดนะขัดห้าเลยก็แล้วกันนะครับ เพราะทำง่ายนะครับ ในส่วนของฝั่งพลังโจมตีก่อนนะ จะได้ สองสองศูนย์สี่ศูนย์ นะครับ สองสองศูนย์สี่ศูนย์ และมาดูที่ความแรงคีก่อน จะอยู่ที่ สองหนึ่ง โอเค ต้องเอาอัตราคีมาใส่นะครับ อัตราคริตัวนี้ จะได้เป็น สองสามหก อ่า อยู่ที่ค่ากลาง อยู่ที่ค่า สองจุดห้า ของธนูโรยัลขัดหนึ่งนะครับ สำหรับสติงเลชขัดห้าจะอยู่ประมาณนี้นะครับ คราวนี้เราจะไปดูในฝั่งของ ห้า ดาวนะครับ ชิ้นแรกก็คืออควานะครับของเยหลานนะครับ ขัดหนึ่ง อ่า อันนี้เงื่อนไขก็คือต้องมีศัตรูอยู่ในบริเวณใกล้เคียงนะครับ เอฟเฟกต์เพิ่มความเสียหาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ถึงทำงานนะครับ จะอยู่ที่ สองแปดห้า นะครับ สองแปดห้า สองสี่ สองแปดห้าสองสี่ ชิ้นต่อมาก็คือธนูของชายนะครับ อ่า อควาตัวนี้ อควาตัวนี้ก็ของเย่หลานนี่หว่าโพลาสตาร์ดีเออ ธนูของชายผมนับแค่หนึ่ง stack ก็คือความเสียหาย skill ธาตุโดนศัตรูแค่นั้นก็แล้วกันนะครับ ขอดูที่หนึ่ง stack ก่อนเดี๋ยวเราจะไปทีละ step นะครับ อันนี้เมื่อกี้สองแปดห้าใช่ไหมอันนี้เดี๋ยวเปลี่ยนก่อน อัตราคีอยู่เลยมันเยอะไปนะครับ ได้สองหกห้านะอัตราคีสองอัน มาเปลี่ยนมาเป็นอัตราคีจะได้สองแปดสองนะครับแต่ถ้าเรายิงปกติ เพิ่มไปอีกนิดนึงนะครับได้มาเป็นสอง stack ก็จะได้เป็นสองแปดหกนะครับเท่ากับเย่หลานแล้วเมื่อกี้อ่า แล้วเผื่อใครอยากดู stack แบบสาม stack ไปทีละขั้นนะครับ ก็จะได้สองเก้าหนึ่งอ่า เพิ่มไปอีกสี่ stack เผื่อใครอยากดูตอนใช้ท่าไม่ตายด้วยนะครับ ก็จะได้สองเก้าเก้านะครับอ่าเพราะงั้นก็คือใช้ธนู พอลาสตาของชายก็ได้นะครับแล้วก็ยิงปกติหนึ่งครั้งอ่าก็จะ อ่าดีขึ้นมาเท่ากับของเย่หลานนะครับ ประมาณนี้นะครับส่วนธนูอื่นๆเดี๋ยวให้ดูไปทีละระดับนะครับตามลำดับ โอเค อันนี้คือ Skyward นะครับน่าจะมีกันทุกคน จะได้อยู่ที่สองหกห้านะครับไม่ถึงสองแปดนะ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นอัตราคีให้ดูด้วยนะครับผมจะไม่ให้ดูพลัง จะพูดว่าไม่ให้ดูก็ไม่ได้เดี๋ยว จะไม่ดูพลังโจมตีแล้วกันนะครับมันเสียเวลานะครับก็คือมันยังไงมันก็น้อยกว่าอัตราคีความแรงคีอยู่แล้วแหละนะครับอ่ะได้มาสองเจ็ดห้านะครับอ่าเพราะงั้น Skyward ใส่เป็นอัตราคริไปนะครับ อ่าอันนี้ผมไม่ได้อ่าใช้ออฟหมายถึงว่าทำให้ออฟรองไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะอ่าจริงๆก็ต้องดูออฟรองด้วยแต่นี้ผมเปรียบเทียบแบบสดๆนะครับ อ่า มาดูที่ Thunder ของโยมิยะกัน อ่า อันนี้คืออะไรนะลืมความเสียหายการโจมตีปกติไม่เกี่ยวนะครับโอเค จะได้สองเจ็ดยังไม่ถึงสองแปดนะครับลองเปลี่ยนเป็นความแรงคีก็ไม่น่าเพิ่มนะครับเพราะว่า อันนี้มันเป็นความแรงคีอยู่แล้วอ่ะ อ่านั่นไง นะครับมีอัตราคีชิ้นไหนอีกไหมจะได้ไปทีเดียว สับไปสับมา อันนี้ก็เพิ่มความเสียหายชาร์จตีเฉยๆไม่มีอะไร เฮ้ยแต่ว่าได้อยู่นะสองแปดแปดอ่า ชิ้นนี้ก็ได้อยู่นะครับธนูธนูคิเรตตัวนี้เอ้ยเดี๋ยวเราต้องดูปฏิกิริยาบีบอัดต่อด้วยนะเออ อยู่ที่สองแปดแปดนะครับความเสียหายของโอสธนูเขียวก็ได้อยู่นะครับ อ่า ถ้าเป็นอัตราคีก็จะลดลงไปนะครับ อันนี้เรื่องของธนูเขียวต่อมา ธนูนี้นะครับ เอฟเฟกต์ไม่มีผลอะไร แต่ก็ขึ้น สองแปดศูนย์ อยู่นะ เออ อ่ะ เดี๋ยวดูความแรงคีด้วย <laughs> แต่ ไม่น่าเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแบบนี้ <laughs> โอเค อยู่ที่ สองหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวผมไม่สับให้ดูครบ เอา เอาที่มันจะเพิ่มแน่ๆก็แล้วกันนะครับ อ่ะ อันนี้ความแรงคีจะอยู่ที่ สองศูนย์ โอ้ ลดลงไป เยอะเลยของชาสกาเนี่ย เพราะว่าไม่ใช่อัตราคีไงล่ะ กดผิดด้วยเมื่อกี้ <laughs> ต้องมากดข้างล่างนะครับ สองหก ยังไม่ถึง สองแปด นะครับของชาสกา อ่ะ เอาโมบาย ชิ้นสุดท้ายนะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวอยู่แล้วนะครับ ข้างข้างล่าง สองสาม นะครับ สอง สองสามเก้า สำหรับอัตราคี ความแรงคี จะอยู่ที่ สองหนึ่ง อ่ะ ลดลงไป อัตราคี สองสามเก้า นะ มาดูพลังโจมตีกัน สองสองสอง นะครับ ประมาณนี้สำหรับ อ่า ที่แบบไม่เน้นปฏิกิริยานะครับ คราวนี้เราจะมาดูตอนที่เกิดปฏิกิริยาบ้างนะครับ โอเค เริ่มจาก Royal เอ้ย ไม่ใช่ ขอเป็น Stingray แล้วกันคราวนี้นะครับ อ่า ขัดห้าไป อ่า อันนี้แบบพลังโจมตี พลังโจมตีนะ จะได้เป็น สองแปดศูนย์ นะครับ สองแปดศูนย์ สำหรับพลังโจมตี พลังโจมตี อันนี้เป็นพลังโจมตีแล้วก็ความแรงคิ อ่า จะได้เป็น สองเจ็ดสาม น้อยลงไปนะครับ อ่า คราวนี้ดูอัตราคริ ได้เป็น สามศูนย์ ขึ้น สามศูนย์ เลยนะ แล้วก็ถ้าเปลี่ยนตัวนี้เป็นชำนาญนะครับ เปลี่ยนตัวนี้เป็นชำนาญธาตุดูหน่อย จะได้เป็น สามหนึ่งหนึ่ง นะครับ แต่เรื่องของชำนาญธาตุมีนิดนึงนะ อันนี้ก็เพราะว่าตัวของ Fischl เองได้พลังโจมตีมาเยอะแล้วจาก สาม ตัว อันนี้ใส่เป็นชำนาญก็เลยจะดีสุดนะครับ สำหรับ ตัวที่บูสต์พลัง โจมตีมาเยอะแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเราเปลี่ยนออกสักตัวหนึ่งเอา นาฮิดะ มาใส่ นาฮิดะอยู่ไหนวะ ชำนาญต้องดูนาฮิดะด้วยลืมไปนะครับ เพราะว่ามันเป็นไม้อะนะ นาฮิดะ <coughs> เราจะเอาเบนเน็ต เอ้ย ไม่ใช่ดิ เอาเอาเบนเน็ตไว้นะครับ เอาเชฟออกไปนะครับ ตัวลดต้านทานตัวไหนวะ อ่ะเดี๋ยวสมมุติก่อนก็แล้วกันนะครับ <laughs> เป็นการสมมุตินะ <laughs> สมมุติว่าไปตีไอตัวที่แปะธาตุไม้ให้ตัวเองได้อย่างไก่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอเค นาฮิดะใช้ buff ฟูหรือยัง อ่า น่าจะใช้ buff ฟูไว้แล้ว นะครับ โอเค อันนี้อยู่ที่ดูดูผมจะให้ดูตัวนี้นะครับ ความเสียหายของโอสจะอยู่ที่ สองศูนย์ห้าสองห้า นะครับ สองศูนย์ห้าสองห้า สองศูนย์ห้าสองห้า ถ้าเป็นพลังโจมตี จะได้เป็น สองศูนย์หก ก็จะเยอะขึ้นมานะครับ เพราะงั้นเรื่อง พลังโจมตีกับชำนาญเนี่ยก็ดูออฟรองเอาก็แล้วกันนะครับว่า เป็นเล่นกับทีมไหนก่อนก่อนอื่น ก่อนอื่นก่อนจะเลือกออฟรองก็ดูว่าเล่นกับทีมไม้ไหมนะครับอ่า ถ้าเล่นกับทีมไม้ค่อยมาดูออฟรองว่าอันไหนอัตราคีหรือความแรงคีเยอะกว่ากัน ก็เลือกอันนั้นนะครับสำหรับในส่วนของนาฬิกานะครับ เดี๋ยวขอกลับไปเป็น เบนเน็ตก่อนนะครับ อธิบายเรื่องนี้ไปแล้วเรียบร้อยโอเค อ่ะและเราก็จะสมมุติต่อไปว่าตีไอตัวที่มัน แปะไม้ให้ตัวเองนะครับ โอเคอันนี้จะ fix ไว้เป็นพลังโจมตีไปเลยนะโอเคตามนี้นะครับ เอ่อเดี๋ยวสลับให้ดูด้วยดีกว่า <laughs> จะได้ไม่ต้องเรื่องมากอันนี้สูงสุดจะอยู่ที่ สามศูนย์ห้าห้าเก้า นะครับ คราวนี้มาดูที่ Royal Bow นะครับว่าจะได้เท่าไหร่ อ่าสาม stack อัตราคี อ่าขอข้ามไปเป็นความแรงคีเลยก็แล้วกันนะครับ ความแรงคี จะอยู่ที่สามสี่นะครับสามสี่เก้าอ่า อันนี้โอ้ยไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องเป็นขัดหนึ่งก็ว่าอยู่มันเยอะแปลกๆอ่ะสองศูนย์เก้านะครับยังไม่ขึ้นสามสิบนะครับสองเก้าศูนย์ดิเออ สองเก้าศูนย์ยังไม่ขึ้นสามสิบนะครับ แล้วสอง stack จะอยู่ที่สองเจ็ดศูนย์นะครับตีเป็นสองแปดศูนย์ก็แล้วกันค่า สองจุดห้า นะครับสองแปดศูนย์ถ้าจะเอาให้ เหนือกว่า Stingray นะครับ จะต้องประมาณ จะต้องประมาณขัดสามนะครับอ่า ขัดสาม จริงๆก็ถ้าใครยึดสาม stack ก็ขัดสองก็โอเคอยู่นะ อ่า ประมาณขัดสามค่า สองจุดห้า โอเคจะขึ้นสามสิบนะครับ ประมาณขัดสามอันนี้เรื่องของธนูนะครับ อ่าถ้าใครแบบไม่อยากเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาระหว่าง Royal กับ ไอตัวของ Stingray ก็ใช้ Royal ขัดสามก็ได้นะครับแต่ว่ามันแพงเพราะว่า Royal เนี่ยเราต้องใช้เหรียญแรกอันนี้พูดถึงสำหรับคนที่แบบ อ่ามี ตัวนี้อยู่แล้วนะ มีธนู Royal Bow อยู่แล้วนะครับ คนที่ไม่มีใช้ Stingray ไปก็ไม่เป็นไรนะครับ damage ต่างกันไม่มากนะครับ อ่า หรือจะใช้ธนูห้าดาวก็ได้ถ้าใครรวยนะ คราวนี้อ่ะข้ามไปดูที่ธนูในส่วนของตัวนี้เลยแล้วกันนะครับ โอเค เอ่อเดี๋ยวลืมลดขัดขัดหนึ่งนะ จะได้เป็น สามสามเก้า นะครับ สามสามเก้าเจ็ดสาม สามสามเก้าเจ็ดสาม ไปดูที่ตัวของนี้กันบ้างนะครับ สามสามเก้าเจ็ดสาม อ่าจะลดลงไปเยอะเลย อ่าลดเหมือนจะน้อยกว่า Royal Bow ด้วยใช่ไหมเอ่อใช่สอง Royal Bow มันอ๋อผมลืมเปลี่ยนไอ้นี่ขอไปด้วย เดี๋ยวขอไป Polar Star ก่อนก็แล้วกันนะ เกินแป๊บ โอเค ดูที่หนึ่ง stack ก่อนนะ Polar Star หนึ่ง stack จะอยู่ที่ สามสองเก้า นะครับสอง stack ล่ะ จริงๆไม่ต้องกดหน้านี้ก็ได้นี่หว่า ลืมไปนะครับสอง stack จะอยู่ที่ สามสามสามหกหก นะครับ โอ้โห เลขอย่างสวยเลยสาม stack จะอยู่ที่ สามสามแปด นะครับ เพิ่มขึ้นมาหน่อยเดียวเองอะแล้วก็สี่ stack จะอยู่ที่ สามสี่หก เดี๋ยวผมเพิ่งคิดได้ ผมลืมเปลี่ยนตัวนี้เป็นชำนาญ เดี๋ยวผมขอเปรียบเทียบแค่ไอตัว Royal กับ Stingray ก็แล้วกันนะครับ เรื่องของชำนาญนะครับ โอเค อ่าสามสี่หกโอเค Polar Star จบไปนะครับ เปลี่ยนไปเป็นในส่วนของ Aqua ของเยหลานนะครับ ได้ สองสี่หก เพราะว่ายังไม่เปลี่ยนไอ้นี่เป็นอัตราคริ เปลี่ยนเป็นอัตราคริก่อน จะได้เป็น สามสามห้า นะครับอ่าคราวนี้ไปดูชิ้นนี้นะครับ อันนี้ชิ้นนี้อัตราคริดีสุดจะได้เป็น สามสองศูนย์ นะครับ และต่อไป ชิ้นไหนอีกชิ้นข้างล่างนะครับ จะได้เป็น สามสองศูนย์ เหมือนกันนะครับ สามสองศูนย์ห้าห้า แล้วก็ชิ้นต่อไปชิ้นนี้เป็นความแรงขี้อยู่ ได้ สามสองห้า นะครับ แล้วก็ตึ๊ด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 อันนี้เอามาฟื้นพลังงาน damage ไม่ค่อยมีนะครับ เป็น buff เพื่อนชาชก้าสามหนึ่งหนึ่งนะครับ อ่าหมดแล้วเอาโมบายเอาไหมเอาโมบายสองเจ็ดเจ็ดนะครับ เดี๋ยวขอย้อนไปตัวของ Royal อ่า Royal ขัดหนึ่งนะครับ อ่าสาม stack จะอยู่ที่ สองแปดสี่เจ็ดสาม นะครับ สองแปดสี่เจ็ดสาม สองแปดสี่เจ็ดสาม อ่า เปลี่ยนเป็นชำนาญจะได้มา สองเก้า นะครับ เพราะว่าพลังโจมตีได้มาเยอะแล้ว <laughs> จากตัวธนู ของ จากของตัวธนูเองด้วย จาก จากตัวของคันธนูเองด้วย <laughs> ต้องพูดละเอียดละเอียด <laughs> สองเก้าหก นะครับ อ่า ถ้าเป็น สอง stack จะอยู่ที่ สองแปดหก อ่า สองแปดหก สองเก้าหก คราวนี้กลับไปดูที่ธนูของ ติงเลต ขัดห้านะครับ สามหนึ่งหนึ่ง นะครับ ยังเยอะกว่าอยู่นะครับ โอเคก็ตามนั้นนะครับ สองแปดหนึ่ง ห่างกันไม่มากแค่ หนึ่งพัน นะครับ ระหว่าง พลังโจมตีกับชำนาญ นะครับ แต่ว่าของโรยัลใส่เป็นชำนาญจะเยอะที่สุด อันนี้แค่กรณีของบีบอัดนะครับ ย้ำว่าแค่กรณีของเกิดปฏิกิริยาธาตุนะครับ อ่า โอเค ก็มีแค่นี้นะครับสำหรับเรื่องอาวุธและข้อมูลของ amy จังของเรานะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า see you จริงๆแล้วคลิปนี้ผมว่าจะทำให้ตั้งแต่วันเกิดแล้วนะครับ แต่ว่า